เอาละเอาละโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่เคยไปเจอแล้วน่ากลัว เพราะมันกว้างใหญ่เหลือเกิน โอเคหลังจากคลับก็คือน่าจะเป็น mission neon tomb เนาะส่วนที่เหลือของ The Hand ก็พากันไปช่วยเหลือผู้นำคนเดียวที่ยังอยู่รอด ซึ่งตอนนี้ก็ถูกจับตัวและควบคุมเข้มโดยเหล่าตำรวจที่ Coastal Grove Medical Center ห้อง ไอ ซี ยู โอเคก็คือหัวหน้าโดนจับไปรักษาอยู่ ลูกน้องก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบพาออกมาเอง ทุกท่าน เราได้รับสายมาจากโรงพยาบาล Coastal Grove Medical Center นะว่ามีมือปืนบุกเข้าไปแล้วเอาล่ะที่รู้มากที่สุดตอนนี้ก็คือว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีที่แล้วเนี่ยมีการรายงานมาคนแรกเลยว่ามีพวกมือปืนบุกเข้าไปถล่มข้างในศูนย์เมื่อไม่นานนี้มานี้ อ่ะจากที่ได้รับรายงานมาเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ที่โทรมาแล้วก็พวกโซเชียลมีเดียโพสต์กันตอนนี้นะ ทางหน่วยข่าวกรองของเราค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นพวก The Hand ก็ไม่คิดนะว่าจะต้องมีเรื่องให้ห่วงมากกว่านี้เองนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้รับรายงานมาเลยว่า มีคนบางคนที่บุกเข้าไปพวกมือปืนเนี่ยแต่งตัวให้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลด้วยหมายความว่าเราต้องจับตัวทุกคนให้ได้ ผมเข้าใจทุกคนว่าทางโรงพยาบาลก็คงจะไม่ happy เท่าไหร่หรอกนะ แต่ด้วยเหตุนี้เนี่ยที่ผมบอกไปทำให้เราไม่สามารถจะเสี่ยงได้ ทุกคนต้องเข้าไปแล้วก็ปิดล็อกโรงพยาบาลทำให้ปลอดภัยที่สุด และจับกุมทุกคนที่อยู่ในเครื่องแบบของของโรงพยาบาล หรือใครที่แบบว่าทำตัวน่าสงสัย ตอนนี้เรารู้ว่ามีมือปืนอยู่หลายคน แต่ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะจำนวนบอกระบุไม่ได้ ส่วนพฤติกรรมก็คือจากที่เราได้รับโทรศัพท์สาย เก้าหนึ่งหนึ่ง มาเนี่ยเขายิงทุกคนไม่เลือกหน้า ก็ถ้าเกิดว่านี่เป็นฝีมือของ The Hand จริงๆ แล้วก็ก็คงเป็นการแก้แค้นตอนที่เราไปจับตัวควอดามามา ผมได้ลองคุยกับหน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายแล้ว แต่เขายังไม่ได้บอกผมมานะว่าใครตอนนี้แบบเข้ามาแทนที่คนที่ถูกจับไปเนี่ยทางสถานีของเราตอนนี้เนี่ยโอ้โอ้โอ้ทางสถานีของเราตอนนี้เนี่ยได้รับ brief มาว่าต้องเป็นฝ่ายเข้าไปเคลียร์ทางสถานีของเราตอนนี้เนี่ยก็คือเราต้องเข้าไปจัดการแล้วก็ปิดทางเข้าออกทั้งหมด ผมอยากให้มีสองทีมคือเข้าทางประตูหน้าและอีกทีมหนึ่งก็คือว่าเข้าไปทางทิศตะวันตก ทางด้านหลัง ตรงนั้นก็จะเป็นห้องล็อกเกอร์ของเรา staff ทุกคนได้รับแผนที่ได้รับแผนของตัวโรงพยาบาลแล้ว ก็อ่านให้ดีๆ งานนี้จบไม่สวยแน่ๆ เรารู้กันอยู่แล้ว มีคำถามไหมเยี่ยม ไปเก็บอุปกรณ์ของพวกคุณแล้วก็ไปนั่งรถไปได้ ไปไหนดูชีโอ้โหแผ่นเดียวเนาะเนาะแล้วเรารถข้าพเจ้าอยู่ไหน ไอ้ใต้ดินอยู่ไหน โอเค แต่ก็คือมีสามชั้น ขั้นแรกคือมีสามชั้น ต่อมาก็คือทำยังไงให้ให้แบบว่าเอ่อรอดกลับมาได้ แต่คิดว่าน่าช่วยได้แหละ เพราะว่าเรามีเรามีระเบิด flashbang เยอะแยะ เอ๊ะเราอ๋อเรามีโอเค
On your six.
This is TOC. The area is highly volatile. Defuse the bombs and apprehend anyone on site.
ฮะ ทำไมทำไมมี ระเบิดด้วยทีนี้ชิบหายละ โอเค ทุกคนเรามีสถานการณ์ขึ้นระเบิดด้วยนะจ๊ะ โอ้ว้าว
In position.
โอเค เตรียมทีมเตรียม มีหลายประตูนะจ๊ะ
Opening.
แดงมาทางนี้หน่อย น้ำเงินดูทางเดินไว้ เอ่อ ฮะ เหิม เหิม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
Fall in. On you.
มาเนี่ยน้ำเงิน อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โห แล้วอยู่ไกลขนาดนั้นจะยิงกันยังไงวะเนี่ย เอ่อ เอ่อ แก๊ส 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 แก๊ส
Opening over here.
แก๊สเข้าไปเลย เปิดประตูนะจ๊ะ
Got an opening up ahead.
เอ่อ ทีม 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 ทำไมดี ทำไมคนมันเยอะจังวะ แล้วทำไมเรามาคนเดียวทีเนี้ย ทีมมันน่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้ได้บ้างเนี่ย เอ่อ ทีม
Behind me.
ทีมตามมา ทีมไม่ต้องขึ้น ทีมไม่ต้องขึ้น
Split and divide cover me.
แดงอยู่ตรงประตูนี้หน่อย รอไว้ จริงๆไม่น่ารอแดงน่าจะเข้าไปได้เลยนะ เอ่อ Open เคลียร์ with gas ไป
Roger that. Got it.
น้ำเงินมา
Opening.
มา มาเคลียร์เคลียร์ห้องนี้กัน ไม่ต้องเลย ไม่ต้องขยับเลย ยิงคนไปตั้งเยอะ
Take it easy for me, all right?
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียง อ๋อ เสียง เสียงเครื่องมือเนาะ เสียงเครื่องมือเนาะ
Around.
เสียงเครื่องมือเนาะ ไม่ใช่เสียงระเบิดเนาะ
Turn around slowly.
พี่จ๋า พี่จ๋าตอบสนองหน่อยเร็ว โอ้โห เสียงคือทาถือทาด แรงดูนู้นหน่อยก็ได้ เอ่อ เราไม่หนึ่งคนยังไม่ทำอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ย
Police, get down on the ground!
เอ่อ แดง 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 โอ้ย โอ้โห
Provide support on me.
มานี่มาเออ ได้แล้ว แม่งกว่าจะได้ เมนูสนุกมากลูก เต้นกันขนาดนั้น ฮะ
Turn around, don't get up.
suspect อ๋อโอเค
Stay still. Do not move.
เออ ไม่เก็บอีกทีนี้
Trailers en route.
ขึ้นไปวิ่งเข้ามาเก็บ อ่ะ มา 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 มา
Move in.
แดงเข้ามาเลย
Opening on the left.
เออ
Right with you. Stay here. Stay calm.
มา ขอรัดหน่อยนะหมอ
Lead.
โอเค โอเค ห้องนี้เคลียร์ ห้องนี้เคลียร์ โอเค น่าจะวนๆกับที่เมื่อกี้อยู่ ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นบันได โอเค เรายังไม่ต้องการบันไดตรงนี้ ตอนนี้
Cover the area.
แดงเฝ้าอันนู้น
Copy. Post up and cover the area. Good to go.
น้ำเงินเฝ้าอันนี้ โอเค
Doors unlocked.
เฮ้ย โอเค เอ่ อ
Red team.
เราต้องชิป เอ่อ open clear
Provide cover. Team. Stack up.
open clear
Let's move.
ไป
Moving!
โอเค ไม่มีอะไรเนาะ
Stay on me.
ตามมา กลับมา เราต้องไปหาระเบิดต่อนะทุกคน ห้องพวกนี้ไม่ต้องเปิดเนาะ intensive care ไม่เป็นไรเนาะ โอเค น่าจะไม่มีใครอยู่แล้ว เมื่อกี้ห้องนี้เหมือนจะมีคน อยู่
Move in and clear it. I'm on it.
แดงเข้าไปหน่อย
Ground now! Get down on your
อย่าอย่าอย่าโอ้โห
Tie them down.
มาจัดการหน่อยมาจัดการหน่อยดีนะมีแค่ปืน พก
Turn around and stay still.
โอเค ปืนครบไหมครบนะ
On me.
ทุกคนมา ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยดี เอ่อแปลว่าชั้นบนไหมเอ่ยชั้นบนโอเค ชั้นบนไปไปบันไดหลังฮะ
Turn around. Keep your hands up.
หมอมาจากไหน
You're not in trouble, don't worry.
หมอมาจากไหน มีคนแอบอยู่โอ้โห
Entry team to TOC.
โอเค
Civilian ready
มันคนรอยสักโอ้โหโอ้โอ้โหยิงทุกคนจริงๆเว้ย เดี๋ยวนะ ห้องพวกนี้ปลอดภัยไหมเนี่ย ฮัลโหล
Police, get your hands up!
โอเค ขอดูประตูนี้ก่อนละกัน โอเคอันนี้เป็นประตูหน้าที่เราไม่ได้เข้า ตรงนี้ปลอดภัย เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตว่ากล้องไม่ค่อยถูกทางโอเค โอเคแล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วห้องประตูหลังเนาะอันนี้ออฟฟิศ ออฟฟิศคนโอ้โห โอเคโอเคอุ้ยวิ่งเกินศพด้วยขอโทษนะ ประตูหน้าทีมจ๋าทีมจ๋าหลบหน่อย โอเคงั้นเราไป บันไดหลังที่เจอดีกว่า เข้าทางนี้เลย เพราะเป็นทางตรงไงก็คือไม่น่ามีปัญหานะ
Fall in behind me.
อ่ะตามมาตาม support ครับตาม support ชั้นสอง ชั้นสองปิดเราต้องไปวนมาใหม่โอ้โหทิ้งคนมาเยอะด้วย โอเคชั้นสาม
Post up and cover.
ชั้นสามปิดอยู่ เอ่อ เห็นแต่ศพ ขอโทษครับขอดูคนหน่อยไม่ได้เหรอ เช็คเช็คเช็คว่าเปิดได้ไหมอ่ะโดนหนีบโดนหนีบโดนหนีบ
Move in and
เข้าเลย
On it.
ไปสิโอ้โหติดกันขนาดนี้ โอเคประตูนั้นปิดไปก่อน
Jam that door.
เดี๋ยวเราใช้ทางนี้ อึบไม่เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปแก้เนาะ เอ่อ
Post up.
แดง ขอประตูนี้ก่อน
The door, clear it.
เข้าเคลียร์
Opening on the right.
เออมีมีคนคนโอ้โอ้คนหมดเหรอ
Now! Hands up above your head!
เอ่อมีเสียงมีเสียงขอขอแฟดประตูแล้วกันน้ำเงินตามมาหน่อย
Stay on me.
น้ำเงิน move เคลียร์ with flashbang ประตูนู้นเลย ห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะ
On me.
แดงตามหลัง อ่ะ
Put your fucking hands up!
โอ้โหมองไม่เห็นเลยทีนี้อุ้ยระเบิด มีระเบิด โอเคโอเคโหประตูเปิดเพียบเลยอะ
Red.
แดงปิดประตูนั้น น้ำเงินปิดประตูนู้นด้วย ขออนุญาตกระปุก
Trailer's ready.
Good to go.
เอา แล้วก็ปิด <laughs> โอเคขออนุญาตเคลียร์ ระเบิดนะจ๊ะ ปิดประตูใส่แล้วเขาก็ไปเลย
This
โอเคหนึ่งลูกเสร็จครับ อ่า breach kick flashbang
Kick the door. Clear with flash.
เข้าไปทางนั้นเลย Open เคลียร์ฝั่งนู้นไป
Get the door and move in.
เดี๋ยวเข้านั่นเอง
Hands on your head! Do it now!
ไปไหนแล้ว
Nothing.
ไม่เจอแล้วโอเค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  นั่งมันตามมา
Provide support.
ไปไปไป support แดงต่อ หายไปไหนกันหมดวะฮัลโหล เออไม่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 โคโคโค close
On the ground! Move!
เออ
Deploying chem light.
แล้วแล้วแล้วทำอะไรอย่างนั้นนะ
On my six.
ตามมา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  เอ่อ เอ่อจีเออ move clear gas
Clear with C S.
เดี๋ยวนี่เสริมให้
I'm going! We got a hallway.
โอ้โหเป็นอีกวิงด้วยนี่ว่าตายละ ไม่เป็นไรหาหาระเบิดก่อนก็ดี
This area.
แดงเข้าประตูนู้นหน่อยเลยเร็ว
Moving around.
อุ้ย
Cross.
โอเคนี้อันนี้ปิด เอ่อน้ำน้ำเงินไปไป
Block the door. I'll block it.
บล็อกประตูนี้แล้วกันเดี๋ยวเข้าทางเดียว แดงมาประตูนี้นิดนึงสิ ดูโล่งดูเคลียร์ดูไม่มีใคร โอเคมีมีดอยู่คนหนึ่ง เตรียมแก๊สจ้ะ ปิดประตูแล้วมาน้ำเงิน
Red.
แดง open
Open.
แก๊ส
Use gas and clear.
คนน่าจะเยอะแก๊สเลย
Drop the knife down! Drop the knife! Reach the knife down! Opening on the right. Get down on your knees!
ไปเล ยวางเลย
Get down!
เออเจอระเบิดแล้วเจอระเบิดลูกนึง แล้วก็เจอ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 คนยิงปืนด้วยเจอมือปืนด้วย แก๊ส
Get down now!
วางเลยวางเลยถ้าไม่อยากสำลักตอนนี้เร็ว โอ้ทางมันเยอะนี่หว่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้คนไม่เห็นอีกคน
Talk to lead. Trailers inbound.
ปิดประตู อยู่ข้างในนู้นอยู่ข้างในนู้นมีหลายคนมีหลายคนโอ้โหตายละ อ้าวปาร์คปาร์คลงตั้งแต่เมื่อไหร่
Cuffing. Need you to slide over. Don't look at me. You started.
อ่ะขอเคลียร์แล้วนะ
Element to TOC.
T O C here.
Suspect good to go.
Trailers are ready.
Suspect secure. Ready for pickup.
บอกว่าจะเคลียร์อยู่ให้ตายสิ
Get on the fucking
วางลงวางลง
Drop the weapon!
บุกตอนนี้ไม่เห็นดีเลยทำทำไมเนี่ยฮะ เราย่ออยู่เลย
Secure him.
ได้มาจากหาใคร เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ อุ้ยระเบิดระเบิดนั่งลงระเบิดนั่งลง
Enter and clear.
นั่งลงมาช่วยนั่งลงมาช่วยหน่อย
Anything else on you?
คนเยอะ คนเยอะละ
Turn around. Keep your hands up. Police!
Down to the ground!
น้ำเงินมาเคลียร์หน่อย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 
Cuff him.
All right.
Empty over here. No contacts.
Trust me, this is the smart thing to do. Got them all zipped up.
เก็บเก็บของเก็บของเลยทุกคน มีดมีดมีดจับไม่ได้
I'll see. Evidence good to go. Lock up that weapon.
มามามาเก็บให้หน่อยมาเก็บให้หน่อยเก็บไม่ได้
Making it safe.
โอเค
Fall in. You got point. Element to TOC.
โอเคมีคนหนึ่งล้ม
Officer down!
Proceed with mission.
ได้ไงยังไม่รู้เลย ไปล้มตรงนี้ได้ยังไงกันฮะ เอาละขอเคลียร์ระเบิดจริงๆแล้วนะ ดีนะหลุดแล้วมันไม่ระเบิดอ่ะ
Entry team.
เรียบร้อย โอเคบอมครบแล้วเหลือซาเฮียเหลือ ประชาชนแล้วก็เหลือทั้งหมด
Move in. Clear it. In position.
ทีมไปเลย โอ้โหแล้วแดงเหลือแต่คนที่เป็นระเบิดด้วย
Let's go! Here, sir.
นี่ห้องที่เราไปละ โอ เค
On my six.
ทีมมา
Behind you.
แล้วต้องไปชั้นสองต่อ นี่จะไปชั้นสองได้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป อันนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่ประตูที่เราล็อกแน่เลยโอเคเยี่ยม โอเค ไปช่วยกันเคลียร์ชั้นสองกันทีม โอ้ เอ่อ
Hands up! Above your head! Put your hands up!
โอเคอย่างนี้ก็ได้ ไปข้างหน้าเลยระเบิดควันนี่แน่ ขอแฟดไปทางนี้แล้วกันประตูเปิดไม่ชอบ เอ่อประตูเยอะไปหมดเลย ปิดก่อนไล่ปิดก่อน เพื่อความปลอดภัย หนึ่งคนปิดหน่อย
Load the jam. Right here.
เราจะได้ปลอดภัยโอเคมีเต็มอยู่ มองไม่เห็นเลยไม่เป็นไร
Jam the door. Door jam ready.
เราปิด ประตูใหญ่ไปก่อน โอเค ทีม
Post up and cover the area.
Getting into position.
อันนี้เปิด
Good.
เปิดพร้อมแก๊สเลย
Open and gas it. Deploying. Drop your head now! Freeze! Move! Drop it or you're gonna get shot!
เออหนึ่งนัดเต็มเต็ม อัดอัดเออเอออย่าเบียดอย่าเบียดกัน
Hands up now!
เหมือนจะมีคนอีกนะเหมือนจะมีคนอีกนะ
Down on the ground!
T O C twelve.
Police, get down!
โหเล่นห้อง เอ็ม อาร์ ไอ เลยเหรออ๋ออ๋อหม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 อ
Don't get up.
หมอ เอ็ม อาร์ ไอ นี่ไม่ไม่ปลอดภัยนะ เออ แดงมาช่วยด้วย น่าจะง่ายกว่าแดงน่าจะเร็วกว่า เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
Down on your knees! Let me see those hands!
อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ใช่ไหม ทีมยิ่งเจ็บๆอยู่
The suspect has taken civilians prisoner.
Hands up!
เฮ้ย มีมีมีใครจับตัวประกัน เอ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตายละหาตัวไม่เจออีกทีนี้ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเพิ่งนะทีมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแก๊ส
Drop the weapon and get down. Slow. Get down. I want to see hands.
อ๋อไม่
Get down on the ground now.
ไม่เป็นแก๊สไม่เป็นไร flashbang ก็ flashbang
Police, hands on your head.
ไม่ต้องเลยอยู่นี่เลย
Enter the room and hands up.
ทีมเข้าไปเคลียร์ทีมเข้าไปเคลียร์
Drop the weapon. Hands up. Do it now.
โอ้โห
Stay down and turn around. What are you doing? I'm a doctor. You have to let me go.
Element, this trailers incoming.
โอ้โห
Keep your hands up.
มาตีเนียนหลายคน
Falling back. Safe.
แดงมาเคลียร์ของหน่อย
Relax.
เออมีมีเจออีกเหรอโอเคน่าจะเป็นประชาชนนะผมว่าจะเป็นแค่ประชาชนนะ
Leave the stock.
Suspect here, ready for escort.
อันนี้มีคนเนียน
Mission.
Suspect good to go. No sudden movement, okay? Get down!
เฮ้ยตรงไหนข้างล่างเหรอ
Suspect.
เอาแก๊สไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Drop the weapon now!
ล้มมะเนี่ย
Turn around,
โอเคไม่ล้มโอ้โห มาสักขนาดนี้
still.
เฮ้ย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 จะหนีไปไหนมานี่มานี่มานี่นี่มาทำให้สตันไม่พอไอ้บ้านี่
Top.
ประชิดตัวไม่พออ้าวแล้วนี่อะไรอีกคือคือบอกใคร
Damn
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหม
Move in, clear the room.
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Move it!
อยู่ระหว่างห้องแล้วทำอะไรไม่ได้เฉยเลย
Down on the ground!
โหถือปืนด้วยนั่นน่ะ
Opening on the left.
Get down and don't move!
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยขอห้องนี้มาเหลือคนเดียวพอดี
And ready for training.
เดี๋ยวนี้ห้องห้องเก็บของเฉยๆโอเคก็โดนจับไปหมดแล้วตรงนี้มีอะไรโอเคเราได้ตัวหัวหน้าด้วยโดยที่ไม่รู้ตัวดี
Get on the ground now! Get down on your knees, hands up!
อ๋อนี่เป็นประตูเมื่อกี้ มั้ง โอเค
Police, get your hands up!
อันนี้มาจากทางลงเราวนครบยังหวะ
Hands on your head, now!
ต้องลงไปชั้นแล้วไหมเนาะมีอะไร X-ray processing ไม่น่ามีอะไร
Get down now!
ห้องห้องล้างรูปใช่ไหมโอเคมันมีรูปให้ล้างแล้วตอนนี้กลับมาเจอพวกนี้ต่องั้นเราก็ลงบันไดกันดีกว่าไหมเนาะหรือว่าขึ้นก่อนวะขึ้นไปได้ปะเพราะว่าชั้นสามก็เคลียร์ไปแค่ฝั่งเดียวอ๋อโดนจับไปเกือบหมดละโอเคมาลงไปดูชั้นหนึ่งต่อเพราะชั้นหนึ่งก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำเนาะมันใหญ่มากเลยโรงพยาบาลเนี่ยโอ้เปิดอยู่ด้วยมีใครอยู่ในที่มืดเปล่าโอเคเอ่อห้องไหนก่อนดีทีนี้
Get down now!
โอเค
Police, don't move!
เคลียร์ flashbang ไปเลยไปแล้ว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 เหมือนจะมีคนเจ็บเยอะ
Flag.
ไปไปไป
Put your fucking hands up! Hands on your head!
Empty over here.
Hands up!
เอ่อ
Hands on your head! Do it now!
นี่เลยหนึ่งคนหนึ่งคนเอ่อ
Medic team.
อุ้ย
Get that door.
ไม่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 
Get the door.
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นดิโอ้โหแล้วไปยืนรับโอ้โหแฟดไปเลย
Your head, move!
เอ่ อ
Dynamic movement.
น้ำมันเข้าห้องนั้น
Clear.
แดงตามมา
Get down on your knees!
Element, this is TOC. Notifying medical.
Got one here.
มีคน
Police, get down!
มีคนเจ็บป่ะนั่นอ่ะโอ้มีระเบิดด้วยนะ
Hands up!
เก็บเลยเก็บเลยคนนี้สำคัญเกือบตายได้เฮ้ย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 เขาลุกขึ้นมาเหรอ มาจากไหนเนี่ย
Hands up now! Get down and keep your L S P D, don't move!
มาจากไหนฮะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
We're good. Lead to talk.
ๆดีๆก็ไม่ได้เนาะครบไหมห้องนี้โอเค
Provide support.
Six.
ขอคนแปลด้วยครับซับไตเติลไม่ช่วยเลยเก็บปืนมาโอเคก็เหลือแค่หมอพยาบาลที่
Police, hands up!
หลงเหลือ
Put your hands up!
ไหน นี่มาแอบอยู่ห้องน้ำ
Stay down and turn around.
แอบเล่นมือถือนานนะสิเราอะ
T O C here.
โอเคยังไม่หมด
Trailers notified.
โอเคยังไม่หมดอีก
Put your hands up!
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมอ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 ใจเย็นหมออือพุ่งมาอย่างนี้
Don't know what they want.
มีใครอยู่ข้างในอีกไหมจ๊ะห้องล็อกเกอร์ล้วนๆไม่ไม่เรามีผู้ต้องสงสัยเยอะเกินไปหมอต้องเข้าใจหน่อยนะ
Police, get down! Police, down on the ground!
ไปอยู่ไหนมาจ๊ะ
You're gonna be okay.
เนี่ยเป็นศพมาเหรอเอ้หมดเอ้โหล้มไปคนหนึ่งเฮ้ยก็ยัง A plus อยู่โอเคใช้ไปเกือบครึ่งชั่วโมงใช่โอเคส่วนคุณพาร์คโอเคแค่เจ็บตัวได้เป็น pacifier ด้วย Hide and Seek Mission ไหนดูขอดูซิ Hide and Seek Port อ๋อท่าเรือท่าเรือแล้วด้วยโอเคอาจจะเป็นสุดท้ายของท้ายสุดค่อยว่ากันถ้าที่จำได้ที่เคยเล่นและ spoil มาก็คือว่าน่าจะมีเรื่องของกราฟิกนิดหน่อยที่อาจจะไม่น่าขึ้นวิดีโอได้เดี๋ยวดูก่อนไว้ตอนเล่นแล้วตัดเดี๋ยวจะรู้เองแหละเนาะตอนนี้ก็พักก่อนหลังจากหนึ่ง mission เรียบร้อยแล้วขอบคุณที่เข้ามาดูครับบ๊ายบาย